หญิงสาวคนนี้กำลังจะไปตักน้ำแต่จู่ๆก็รู้สึกเหมือนมีอะไรบางอย่างเลื้อยเข้าไปในกางเกงเธอตกใจจนต้องร้องให้ควินรีบมาช่วยเขาค่อยๆเดินเข้ามาพร้อมรอยยิ้มแล้วเอามือสอดเข้าไปในกางเกงของเธอแต่สีหน้าของเขาก็เปลี่ยนไปทันทีเขาคว้างูออกมาแล้วรีบโยนทิ้งอย่างไวหญิงสาวขอบคุณที่เขาช่วยเธอและดูเหมือนควินก็จะขอบคุณเจ้างูเมื่อกี้อยู่ในใจเหมือนกันเมื่อกลับมาที่แคมป์ควินก็บรรจงสับใบปาล์มอย่างตั้งใจจนทำให้หญิงสาวรู้สึกสงสัยว่าเขาจะทำอะไรแล้วเมื่อเขาโผล่ออกมาเธอก็แทบจะกลั้นหัวเราะไม่ไหวเขาชี้หอกไปที่นกยูงพร้อมกับพรางตัวเพื่อจะล่าพวกมันเธอรีบห้ามและบอกว่านกยูงมันสวยเกินกว่าจะกินได้แต่เขาบอกว่าเนื้อมันเหมือนกับไก่ย่าง5ดาวด้วยความหิวเธอจึงปล่อยเขาทำตามใจเมื่อถึงตอนเย็นกลิ่นหอมของซอสมะเขือเทศที่ราดลงบนเนื้อกรอบๆก็ลอยมาแต่จมูกจนเธอต้านไม่ไหวเธอจึงขอลองชิมนิดนึงควินยื่นเนื้อชิ้นโตให้และรับรองว่าเธอต้องติดใจเธอกัดเข้าไปแล้วรู้สึกได้เลยว่าเนื้อนี้มันจุยซี่จัดๆความอร่อยนี้ทำให้พวกเขาลืมไปชั่วครู่เลยว่าพวกเขาทั้งสองกำลังติดอยู่บนเกาะร้าง